ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะพามาดู แปลงข้าวนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้คือแปลงที่มาเช่านะครับ มาเช่าแล้วก็ว่าจะปลูกอ้อยนะครับ เนื้อที่ประมาณ3ไร่ นะครับ ก็เลยคิดว่าปีนี้ฝนน่าจะดีนะครับ ก็ว่า หว่านข้าวไว้นะครับ อันนี้เป็นข้าวกข15นะครับกข15อันนี้ก็ เลยหว่านไว้นะครับ ประมาณ2ไร่นะครับสำรองไว้นะครับเผื่อ น้ำท่วมนะครับ จริงๆแล้วก็ท่วมจริงนะครับ อีก5ไร่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ตรงเนี้ยนะครับเป็นกข15นะครับตรงนี้ไม่เคยไถพรวนนะครับ ไม่เคยไถพรวนไถกลบไถอะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ว่างเปล่า นะครับ เสร็จแล้วก็ พอฝนมานะครับ ผมก็ไถหว่านเลยนะครับ ไถครั้งเดียวแล้วก็ปั่นแล้วก็หว่านนะครับ นี่นะ แปลงนี้ไม่มีฉีดคุมหญ้านะครับ ไม่มีฉีดคุมหญ้า มีฆ่าหญ้ารอบเดียวนะครับ มีฆ่าหญ้ารอบเดียว สังเกตดูนะครับ ไม่มีหญ้าเลย นะครับ สูง นะครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับ นี่นะรอยฆ่าหญ้านะครับ ไม่ทำอะไรเลยครับหว่านทิ้งไว้ <laughs> นะครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยทีนี้ก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว นะครับรับท้องไปเลยนะฮะ ก็ สีก็จะเขียวๆแกมเหลืองนิดนึง นะครับ ไม่ได้เขียวเข้มมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ หว่านนะครับ แต่เผอิญว่าฝนดี นะฝนดีนะนี่นะ ก็เลย พอดีนะครับ พอเหมาะพอเจาะนะครับ ก็วันนี้ก็เลยพามาชมแปลง นะครับ บางครั้ง เราอาจจะ วางแผนไว้ดีๆนะครับ แต่ว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ว่าอันนี้บางครั้งก็ เหมือนกับพึ่งโชคชะตานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับพามาดู ตรงนี้คือตรงที่ วัวนะครับวัวลงมากิน นะครับ มันหลุดออกจากฟาร์มมาตรงนั้นนะครับ สังเกตดูจะมีธงสีขาวๆ ครับมีธงสีขาวๆ นะครับ ก็เป็นของน้าเองครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้เรามาเช่าของน้านะครับ เนื้อที่3ไร่ไว้ปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะในโละคันนาออกนะครับ เอาคันนาออกแล้วก็ปรับพื้นที่ปลูกอ้อย นะครับ สัญญาเช่าก็3ปีนะครับ3ปี ต่อ1สัญญานะครับ ก็ เราก็ต้องการ3ต่อนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ค่อนข้างที่จะลุ่ม นะครับ นิดหน่อยในกรณีที่ ปีไหนฝนดีนะครับ ก็จะออกกึ่งพื้นที่ลุ่มนิดหน่อยนะครับแต่อ้อยก็น่าจะพอทนได้ นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับส่วนปีไหนที่แล้งนะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ ไม่ตาย นะครับนะ พื้นที่ก็เป็นดิน ปนหินนิดหน่อย นะครับ อันนี้พามาชม นะครับ นี่นะ ไม่มีหญ้าเลยครับ ไม่มีหญ้าเลย นะครับ สวยๆเลยครับ เนี่ยกข15นะครับ ก็ช่วง ตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกาแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวปลายเดือนตุลามาพฤศจิกาก็เริ่มเก็บเกี่ยว แล้วก็ปลูกอ้อยเลยนะครับไถออกปรับพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ เขียวๆนะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ ลืมบอกไปว่าได้ฉีดยาฆ่าเชื้อราอยู่รอบนึง นะครับ นี่นะ ไม่มีเชื้อราเลยครับ เนี่ย สวยๆนะครับ เขียวนะครับ อันนี้แดดช่วง 5 โมงเย็นนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ มันก็จะออกสีโทนสีส้มๆนะครับ มันก็เลยเขียวไม่สด แต่ถ้าถ่ายช่วงเช้าเนี่ยมันจะสีเขียวเข้มมาก นะครับไม่มีเชื้อราเลยครับ ดีเลย นะครับ นี่ ฉีดยาฆ่าเชื้อราไป1 ครั้ง นะครับ ยาฆ่าเชื้อราไป1 ครั้ง ปกติก็ว่าจะไม่ฉีดครับ เพราะว่ามันเหลือเฉยๆนะมันเหลือจากฉีดของกข6นะครับก็เลยมาเหลือมาใส่ นะครับ รอบเดียวบางๆครับ ระบายน้ำได้ดี นะครับ ระบายน้ำได้ดีน้ำขัง ไม่เกิน30 เซนนะครับ รักษาระดับน้ำตลอดนะครับหญ้าขึ้นไม่ได้เลย นะครับ อันนี้พามาชม นี่นะ ความสูง โอ้ ความสูงน่าจะเมตร30ได้นะครับ เมตร30น่าจะได้ นี่นะ ใบเข้มมากครับ เนี่ย เข้มมากนะครับ ไม่มีเชื้อรา นะครับ ไม่เป็นลาไอใบจุดนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับ หลังจากที่ นาแปลงหนึ่งนะครับ5 ไร่เนี่ยทั่วหมดเรียบร้อยครับ ไม่เหลือแล้ว ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ที่เดียวครับ2 ไร่พอได้กิน นะครับ ไม่ได้ขายแน่นอนปีนี้ครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตให้นะครับสำหรับแปลงที่จะเช่าปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็มาหว่านทิ้งไว้นะครับเผื่อได้กินนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ลงตัว นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมประมาณนี้นะครับสำหรับกข15นะครับที่ทำในพื้นที่ 2 ไร่นะครับ ต้นทุนต่ำมากนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ